ลองวิ่งครั้งแรกกับ Asics Magic Speed สาม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่นะ นั่นคือตัว Asics Magic Speed สาม นะครับ จากหลายๆคลิปนะ ตอนนี้ผมกำลังพยายามลองรองเท้าของแบรนด์ Asics หลายๆคู่นะ คู่แรกเนี่ยที่เราเอามาลองกันก็คือตัว Asics Superblast นะครับ ซึ่งผมได้รีวิวลงช่องของผมเป็นที่เรียบร้อยนะ ทุกท่านสามารถ ตามเข้าไปชมได้นะครับ เผื่อผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อีกคู่หนึ่งที่เราซื้อมาลองนะครับ ก็คือตัว Asics Gel Nimbus ยี่สิบห้า นะครับ ก็ตัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่ Feeling กับ Superblast เนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นคนละทิศคนละทางเลย มันคนละสายกันเนาะ นั่นก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เราซื้อมาลองกันนะครับ ก็ผมทำคลิปรีวิวเรียบร้อยนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ช่องของเรา วันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสนะครับได้ ลองรองเท้าสายซิ่งบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นแบบซิ่งแต่ยังไม่ใช่ตัวท็อป ของค่าย Asics นะ ตัวท็อปของค่าย Asics ที่เป็นรองเท้าสายซิ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว Meta Speed นะ ที่มีตัว Meta Speed Sky Plus แล้วก็ตัว Edge Plus นะครับ ซึ่งผมยังไม่ค่อยอยากจะลองเท่าไหร่นะ ก็ได้มาลองในตัว Magic Speed แทน ซึ่งเป็นรองเท้าสาย Speed Work รองเท้าซ้อมทำความเร็วของ Meta Speed นั่นเอง เดี๋ยวคลิปนี้นะเรามาคุยกันนะครับว่าผมมีความรู้สึกยังไงกับตัวรองเท้าคู่นี้มั่งนะครับ ตัว Magic Speed สาม เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ เราไม่เคยลอง หนึ่ง และลอง สอง เรามาลอง สาม เลย วันนี้เนี่ยเราออกไปวิ่งมากับตัว Magic Speed สาม นะ ในทุกๆย่านความเร็วเลย ผมลองเร็วสุดของผมเนี่ยน่าจะเพสแบบ หก ต้นๆเนี่ยครับ แล้วก็มีมา หก ปลายๆ คือเพสที่ผมถนัดในการวิ่ง สิบ กิโลเมตรนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับว่าผมมี feeling ยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง คอยติดตามชม ก่อนจะชมคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจกับผมนะครับ แล้วก็จะได้มีคลิปใหม่มาให้ทุกคนได้ชมกัน เรื่องแรกก่อนเลยคือเรื่องของตัวดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นไง เป็นไงครับ สีขาว สีแดง มันไม่ได้แดงแป๊ดๆนะครับ มันเป็นแดงออก โทนพาสเทลหน่อยๆเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ตัว พื้นรองเท้านะครับ อันนี้ข้างเท้าด้านใน แล้วก็อันนี้ เป็นไง เรื่องของตัวดีไซน์ ผมยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ว่าเรื่องของการดีไซน์เนี่ยของแบรนด์ ASICS เนี่ยค่อนข้างที่จะมินิมอลนิดนึง ก็คือเขาไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะแยะครับ มันมีความมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นอะแล้วมีความเขาเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าอะไร มันมันจะเรียบเรียบเสมอครับ มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันฉูดฉาดสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นบางสีนะที่เป็นแบรนด์ของ ASICS อะที่มันจะมีสีที่มันประหลาดประหลาดออกมา แต่ว่าคู่นี้เนี่ยดีไซน์ออกมาเนี่ยคือเรียบนะ โดยใช้พื้นสีขาวนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของตัว ASICS เนี่ยที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็คาดบริเวณ เอฟ เอฟ Blast Plus ชั้นบนนะครับ ตัว midsole เนี่ยที่เป็นสีออกแดงๆพาสเทลหน่อย แล้วก็พื้นสีขาว แล้วก็เอาโซที่เป็นสีดำนะครับ ดูเป็นไง ผมว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยนะ ดูแบบมินิมอลมินิมอลขาวแดงดำอะไรเงี้ย คุมโทนสีแบบนี้เลยนะ มาดูในส่วนของตัว upper กันบ้างนะครับ ตัว upper ตัวนี้ต้องเท้าความก่อนตัวสองเนี่ย upper มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับตัวตัว Knit นะ แต่พอมันเป็นเวอร์ชันสามเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นตัว Motion Wrap ตัวนี้คืออะไร ผมตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่ผมได้มาลองแล้วบอก อืม ดีมาก Motion Wrap ตัวนี้ครับ มันอยู่กับตัว Meta Speed Sky Plus แล้วก็ Edge Plus นะครับ ที่เป็นรองเท้าตัวท็อปของค่าย ASICS เลย มันค่อนข้างที่จะบางมากนะครับสำหรับตัว Upper ที่เป็น Motion Wrap นะ แล้วก็วันนี้ได้ลองใส่แล้วเนี่ย ต้องบอกงี้ก่อนเลยนะครับว่า ดี คือมันระบายอากาศได้ดีมาก ที่สำคัญคือมันค่อนข้างที่จะกระชับกับลูกเท้ามาก หน้าเท้าของตัว Upper ตัวนี้ครับ มันไม่ได้กว้างมากนะ ถ้าใครๆที่มีหน้าเท้าที่กว้างเนี่ย ผมว่ารอตัวเวอร์ชันหน้าเท้ากว้างมาก่อน ต่อมาก็คือจะมีการใช้โลโก้ของตัว ASICS นะครับ เป็นสีดำอย่างนี้เนาะ เป็นเหมือนอารมณ์ปากกาไว้บอร์ดขีดๆนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Magic Speed อยู่ด้านเท้าด้านนอกนะครับ ตรงบริเวณของ heel นะครับ มาดูตัวลิ้นรองเท้าบ้างนะครับ ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบแบน ผมว่าลิ้นรองเท้าคล้ายๆกับตัว Superblast แหละครับ เหมือนกันเลย เรียบแบนนะ แล้วก็ไม่เวลาวิ่งเนี่ยมันก็ไม่กลิ้งไปไหนนะครับ ตัวเชือกเป็นลักษณะแบบแบน ตัวเชือกเนี่ยผมมองว่ามันโอสคูลมากนะครับ ไม่เหมือนทั้งใน Nimbus แล้วก็ไม่เหมือนทั้งใน Superblast นะ ค่อนข้างที่จะแบบโอดูโอสคูลมากอะการรัดเชือกแน่นครับ ผมมัดสองทบอยู่อยู่เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของตัว upper คือตัวของบริเวณ heel อะครับ มีการบุชั้นมาให้ประมาณนึง อย่างที่ผมบอกครับ มันมันดูมินิมอลไปหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยมันมาอย่างนิดอย่างละหน่อยแต่พอรวมกันแล้วครับ ค่อนข้างที่จะโอเค กับ ASICS ทั้งสองคู่ที่ผมเคยลองมาครับ คือเรื่องของการล็อกข้อเท้า คู่นี้ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ของ ASICS เนี่ยคือคุณใส่รองเท้าเสร็จปุ๊บเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนาะแล้วก็คุณผูกเชือกให้แน่นเนี่ยล็อกข้อเท้าอยู่เลย ผิวสัมผัสของตัว insole ครับค่อนข้างที่จะกระด้างและแข็งประมาณหนึ่งเลยนะ แล้วก็จะมีโลโก้ของ ASICS นี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ Midsole ตัวนี้เป็น เอฟ เอฟ Blast Plus นะครับ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่เลยเนาะมันเป็นตัว Blast นะครับ ก็ Feeling เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงก็จะมีในส่วนของตัวด้านบนนะครับ ที่เป็นชั้นชั้นแรกนะครับ ที่เป็นตัว เอฟ เอฟ Blast Plus ลองกดดูแล้วตัวด้านบนเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าสาย speed นะ ที่จะมีแผ่นคาร์บอนนี่โอเคไหมคุณเห็นช่องแบ่งระหว่างสองสีเนาะสีสีแดงกับสีขาวครับ มันจะมีแผ่นคาร์บอนอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะเป็นแผ่นคาร์บอนแบบเต็ม มาต่อกันที่ตัว Outsole นะครับ ตัวนี้เป็น Outsole ที่ทาง ASICS ใช้ชื่อว่า Magic Grip นะครับ ก็จะบอกว่าไงดี ให้มาเยอะนะครับ ให้มาเยอะมากๆ แล้วก็เกาะถนนดี ดีนะ วันนี้ผมลองทั้งถนนเปียก ถนนซีเมนต์ถนนยางมะตอย และถนนที่เป็นมีกรวดนะครับ มีกรวดมีทราย ค่อนข้างที่จะหนึบพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีการเจาะร่องตรงนี้นะครับสำหรับให้เห็นตัวแผ่นคาร์บอน น้ำหนักตัวของเท้าคู่นี้เบามาก อันนี้ผมยืนยันโดยที่ไม่ต้องดูสเปคก่อนเลยนะ น้ำหนักเบามากๆนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ในไซส์มาตรฐาน เก้า ยู เอส นะครับ ที่ที่เราเห็นในสเปคเนาะ แต่ผมเนี่ยใส่ไซส์ สิบสอง นะครับ ก็ขยับขึ้นมาหน่อย แต่ถามว่าเบาไหม เบามาก มาคุยกันเรื่องไซส์ของตัว Asics Magic Speed สาม กันบ้างนะครับ ผม ผมเท้าความอย่างนี้ก่อน Super Blast เนี่ย ผมใส่ไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ซึ่งเป็นไซส์ปกติกับที่ผมใส่ใน Nike ทุกรุ่นเลยนะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนเนี่ยคือไซส์ปกติของผม ในตัว Nimbus ยี่สิบห้า เนี่ย ผมซื้อมาเป็นรุ่นหน้าเท้าปกติ ผมขยับไซส์จาก สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเก้าจุดห้า เซน ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยครับ เพื่อขยับไปที่ไซส์ สิบสอง แล้วก็ใช้เซนติเมตรเป็น สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ผมใส่ได้พอดี พอตัดมาที่ตัว Magic Speed สาม เนี่ย ผมขยับไซส์มาเป็น สิบสอง ยู เอส ครับ สามสิบ เซนติเมตร ขยับไซส์จากตัว Super Blast หรือไซส์ปกติของผมอะครับ อาการที่มันเกิดขึ้นจากการขยับไซส์คือ ผมใส่สบายมากครับ หน้าเท้าบริเวณหน้าเท้า บริเวณ toe box บริเวณ heel บริเวณหลังเท้า รวมทั้งหมดผูกเชือกแล้วออกไปวิ่งเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะสบายมาก ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่ามันมีอยู่สองเงื่อนไขในการที่คุณจะเลือกไซส์แบบที่ผมกำลังจะพูดอยู่ตอนนี้ คือ หนึ่ง ถ้าคุณชอบใส่รองเท้าที่มันโล่งๆสบายๆ แนะนำนะครับ คุณขยับไซส์จากไซส์ปกติของคุณเนี่ยขึ้นมา ศูนย์จุดห้า นะครับ คุณจะใส่รู้สึกว่าสบายมาก แต่ถ้าคุณต้องการรองเท้าที่มันกระชับกับรูปเท้าคุณมากๆ คุณอาจจะเป็นสายซิ่งแบบซิ่งจัดๆมากๆที่รองเท้าคุณจะหลุดส้นอะไรไม่ได้เลยนะครับ ผมแนะนำว่าคุณซื้อตรงไซส์ครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมคือ หน้าเท้าตรงนี้ครับ ผมไม่ใช่เป็นคนหน้าเท้ากว้างนะ แต่ผมแค่เป็นคนชอบความโปร่ง ความโล่ง แล้วก็ความสบายกับเท้าเวลาผมวิ่งนะครับ มันจะค่อนข้างรัดบริเวณ toe box เนี่ย มันค่อนข้างรัดเท้าผมมากเกินไป ผมเลยต้องขยับขึ้นมาเป็น สิบสอง Feeling ในการวิ่งวันนี้ของผมนะครับ วันนี้เราออกไปวิ่งมาทั้งหมด สิบสาม กิโลเมตรนะ ออกจากบ้านผมแล้วก็ไปใช้รูทที่ผมใช้วิ่งอยู่เป็นประจำเนี่ย อย่างนี้ครับ Feeling ของผมตัวแรกเลยนะ คือวันแรกที่ผมใส่คู่นี้ครับ บอกก่อนเลยครับว่ามันแข็งมาก ผมไม่ได้ใส่รองเท้าแนว Speed Work หรือ Racing Shoe ที่แข็งแบบนี้เลยสักคู่เดียว ถ้าใครติดตามช่องผมเยอะๆเนี่ยก็จะเห็นว่ารองเท้าผมก็จะเป็นสายนุ่มเด้ง หรือรองเท้าที่มันซิ่งๆหน่อยก็จะเป็นแบบ Vaporfly Alphafly คืออารมณ์นั้นนะครับ มันมีความนุ่มมีความเด้งอยู่อะแต่ Magic Speed สาม เนี่ย มันไม่ใช่ครับ มันคนละข้างกันเลย รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันออกแนว Racing Flat ผมพยายามหาคำว่า Racing Flat ของผมเนี่ย ว่ามันเหมือนกับรองเท้าคู่ไหนที่ผมเคยลองไหม หรือมันเหมือนกับรองเท้าคู่ไหนที่ผมเคยซื้อมาหรือเปล่า สรุปไม่มีครับ คู่นี้เป็นคู่แรกที่มันเปิดโลกของ Racing Flat กับตัวผมมากเลย ตอนผมหยิบใส่วันแรกเนี่ย ผม ผมโพสต์ลงไปในแฟนเพจของผมเนาะว่าแบบ อื้อหือ มัน มันแข็งมากอะ คือผมมาโดน spoil มาด้วย Zoom X โดน spoil มาด้วย Face Foam คือรองเท้าที่ผมมีเนี่ยมันนุ่มหมดเลยครับ พอลองเหยียบรองเท้าคู่นี้ลงบนถนนครั้งแรก ขายไหม คือมันแข็งมาก มัน มันแข็งอย่างที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อน เอางี้ดีกว่านะ แต่โอเค ผมก็เข้าใจ ผมคุยกับพี่ๆแฟนเพจหลายๆท่านนะครับ ก็เขาก็บอกว่ารองเท้าคู่นี้มันเป็น Racing Flat เพราะนั้นคุณต้องรู้ว่ามันสร้างมาเพื่ออะไร มันคือรองเท้าสายซ้อมซิ่งของ Meta Speed โอเคไหม เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีความดิบเถื่อน มันจะมีความเร็ว มีความแรง มีความดีด ที่รองเท้าคู่นี้เนี่ยให้คุณอย่างเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใส่แรงเข้าไปกับรองเท้าคู่นี้มากแค่ไหนก็ตามเนี่ย มันคืนกลับมาหาคุณแบบนั้นเลย ผมก็ลองใช้ประสบการณ์ในการวิ่งที่ผมมีอยู่น้อยนิดเนี่ย เค้น speed กับเขาหน่อยแล้วกัน ผมวิ่งเต็มที่วันนี้ผมคือ pace เร็วสุดอะประมาณ หก ต้นๆนะครับ หกหนึ่งห้า อะไรเงี้ยครับ ก็ลองแบบสักแบบโลนึงอะเต็มที่ของผมละ คือผมจะบอกว่าไงดี มันมันมากครับ รองเท้ามีการตอบสนองได้ดีมาก มีการดีด มีการเด้งไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ดีดเนี่ยชัดเจนคือคุณเหยียบลงไป มันคืนกลับมาเดี๋ยวนั้นเลย อีกหนึ่งคือน้ำหนักของเท้าคู่นี้เนี่ยมันเบานะครับ เพราะนั้นเนี่ยจังหวะคุณควงขา หรือจังหวะคุณลงเท้าลงไปเนี่ย มันคืนกลับมาได้เร็วขาคุณจะรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันมีแรงส่ง อีกจุดหนึ่งที่ผมสัมผัสจริงๆของตัว Magic Speed สาม เนี่ยคือเรื่อง Transition ครับ ผมไม่รู้นะว่าผมลองรองเท้ามาหลายคู่มากๆนะ กับรองเท้าสาย Racing Flat อย่าง Magic Speed สาม เนี่ย อาการ Transition ตรงนี้ครับ คือมันต่อเนื่องมาก ผมกำลังพินิจพิเคราะห์อยู่ว่ามันอาจจะมาจากตัวหนึ่งคือตัวคาร์บอนของรองเท้าคู่นี้เนี่ย ที่มันส่งตลอดเวลากับสองคือเรื่องของตัวโฟม เอฟ เอฟ Blast ตัวเนี้ยนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของน้ำหนักตัวครับ น้ำหนักเขาไม่เยอะครับ เพราะนั้น transition ในแต่ละก้าวที่คุณมีเนี่ย มันจะรู้สึก smooth มากในการที่คุณจะวิ่งนิ่งๆ ผมลองวิ่งนิ่งๆแบบ หก สี่ ห้า เนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เออ มันใช่ มันคือรองเท้าซ้อมแบบเนี้ย เพื่อนๆหลายๆคนก็ถามว่า วันนี้คุณออกไปวิ่งมาคุณสนุกไหม ผมบอกงี้นะ Magic Speed สาม เนี่ย วันนี้ผมสนุกมาก แบบมันๆมากครับ แต่มันไม่นุ่มเว้ย ผมโดน spoil ด้วยรองเท้าที่มันนุ่มเด้งมาตลอดชีวิตการวิ่งของผมอะ พอมาลองรองเท้าแบบเนี้ย มันมันมันมากครับ แต่ความมันของการวิ่งวันนี้ของผมเนี่ย กลับไปย้อนกลับมาที่ตัวเองเนาะ ร่างกายผมมันไม่ได้พร้อมขนาดที่คุณจะต้องไปวิ่ง interval หรือคุณจะต้องไปวิ่งด้วย speed แบบนี้ครับ มันเร็วเกินไป แล้วก็มันก็เค้นร่างกายผมเกินไปครับ คือก่อนหน้านี้เราลอง Superblast โอ้โห มันคือสวรรค์ของรองเท้าซ้อม มันคือ super trainer ของผมอะ เดี๋ยวผมใส่ตัว Magic Speed สาม ไปสักระยะนะครับ เราคงมีโอกาสได้ลองตัว Meta Speed Sky Plus กับเขาบ้างนะ รองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร ต้องบอกงี้ก่อนเลยนะครับว่ารองเท้าคู่นี้จัดอยู่ในหมวดของ Speed Work หรือรองเท้าที่คุณสามารถใส่ซ้อมทำความเร็ว มันเป็นรองเท้ารองท็อปของตัวท็อปอย่าง Meta Speed ของ ASICS นะครับ ถามว่าคุณใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ยวิ่งในวันแข่งได้ป่ะ ผมมองว่าวิ่งได้เลยนะ ในระยะ ห้า กิโล สิบ กิโล หรือฮาล์ฟมาราธอนเนี่ย รองเท้าคู่นี้จัดได้เต็มมาก เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารองเท้าซ้อมทำความเร็วนะ Magic Speed สาม เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองว่าตัว Magic Speed สาม เนี่ยเป็นรองเท้าสายซ้อมนะครับ มันก็เหมาะกับวันที่คุณจะต้องออกไปวิ่ง tempo เนาะ หรือวันที่คุณจะต้องออกไปวิ่ง interval ต่างๆ หรือวันที่คุณอาจจะอยากจะลอง test speed สิบ โล ห้า โล หรือมากกว่านั้นในวันที่คุณอยากจะทำความเร็วด้วย โดยที่คุณไม่ได้ลอง slow distance หรือคุณไปวิ่ง long run ต่างๆนะ รองเท้าคู่นี้น่าจะเหมาะอยู่ในสายกลุ่มประเภทแบบนี้แหละ มาคุยกันเรื่องราคาบ้างนะครับ Magic Speed สาม เนี่ย ราคาป้ายอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับ รองเท้าคู่นี้มีอะไรบ้าง มี Upper ที่เป็น Motion Wrap นะ ตัวเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับ มี Midsole ที่เป็นตัว เอฟ เอฟ Blast Plus นะครับ มีแผ่นคาร์บอนแบบเต็มแผ่น มี Outsole ที่เป็น Magic Grip นะครับ น่าจะได้มาครบถ้วนเลยของรองเท้าตัวท็อปในราคา หกพันสองร้อย บาท Superblast เนี่ยผมซื้อมาเอาเอาราคาป้ายแล้วกันนะ Superblast เนี่ยราคาป้ายอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งแพงกว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ Superblast มีโฟม เอฟ เอฟ Turbo Plus แล้วก็ด้านล่างเป็น เอฟ เอฟ Blast Plus นะครับ Superblast ไม่มีแผ่นคาร์บอนครับ Superblast ไม่มี Upper ที่เป็น Upper ตัวท็อปของค่าย Superblast มีโฟมหนามาก ในราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ คุณว่าไง Meta Speed ตัวท็อปเลยนะครับ Sky Plus ราคาป้ายอยู่ที่ แปดพัน บาทนะ ซึ่งก็แพงกว่าตัวนี้อยู่เกือบเกือบ สองพัน กลมๆ สองพัน แพงกว่า Superblast อยู่หลักร้อย ผมมี Superblast แล้ว ผมมีคู่นี้แล้ว ผมคงต้องมี Meta Speed อีกคู่นึงเนาะ จะได้ครบเครื่องกันเลย จริงๆแล้วราคารองเท้าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะ หกพันสองร้อย บาทสำหรับผมอะกับได้เทคโนโลยีแบบนี้ค่อนข้างที่จะแพง แพงเลยแหละนะ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรมากเนี่ยก็เป็นรองเท้าที่ดีหนึ่งคู่นะที่คุณควักเงิน หกพันสองร้อย บาทเนี่ยกับการซื้อรองเท้าคู่นี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยในทั้งใน Shopee Lazada นะครับ หลายๆค่ายที่เป็น distributor ของ ASICS เนี่ยที่ขายกันอยู่เนี่ยก็ตั้งราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทครับที่ผมเห็นอยู่ แต่ว่าผมเนี่ยได้รองเท้าคู่นี้มาใน Super Sport นะครับ ใช้โปรโมชั่นลดราคาด้วยนะ ก็เหลือ สี่พันเจ็ดร้อย บาท เป็นไง น่าตัดสินใจซื้อเนาะ พอมันราคาเหลือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันห้าร้อย คือต่ำกว่า ห้าพัน นะครับ ผมว่าน่าสนใจ ถ้า ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยผมว่าแพงไปนะ ลองตัดสินใจดูนะครับ และนี่ทั้งหมดก็คือข้อมูลที่ผมแชร์กับการลองวิ่งครั้งแรกกับตัว Asics Magic Speed สาม นะครับ ก็หลายๆท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ก็ลองเอาข้อมูลของผมเนี่ยที่ผมแบ่งปันให้เนี่ยไปลองประกอบการตัดสินใจของคุณดูนะครับ ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันจะเหมาะกับคุณมากน้อยเพียงใด ฝากทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ หากชอบหรือมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเนี่ยฝากช่วยกันกดคอมเมนต์นะครับ เข้ามาในคลิปนี้ให้ผมทีนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ